มา แกงจีนใส่ผักกาดจ้อน ผักกาดจ้อน เนาะ ใส่เพี้ยนะคะ แกงจีนใส่ผักกาดจ้อนเลยวันนี้ มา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  คั่วจิ้นเสร็จแล้วก็รอให้มันเดือด อ่อมก่อนนะคะ อ่อมให้จิ้นมันหายเหนียวสักน้อยกลางไปเอาผักกาดเข้าใส่ ตั้งก่อน กำลังเดือดปุ๊ดๆเลยทุกคน รอให้เนื้อมันเปื่อยก่อน ให้มันเปื่อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาใส่ผัก อันนี้จะเป็นเลือดนะทุกคน ก้อนเลือดนะคะ ที่วันตัดใส่ ใส่แล้วผักกาดจ้อน อืม รอให้มันอันนี้ก่อน เปียก่อน อืม ผักกาดจ้อน ที่แรกว่าอันจะใส่กะหล่ำดอกแป้งแกทุกคน เนี่ยหัวได้เอ๊ะ สามสิบอีว่ะ สี่สิบอีว่ะหัวเดียวบ่ปอแกงมันต้องใส่สองหัวก็เป็นร้อยพุ่นน่ะ กาดจีนนี่ก็เป็นสองร้อยแล้วทุกคนเอ้ย รอให้มันเดือดก่อน เดือดสักกำหนึ่ง รอให้มันเดือดก่อน เดือดกำลังเหมาะเลยทุกคนเอ้ย หน่ออ้วนๆนะผักกาด กาดจ้อน แกง จีนใส่ผักกาดจ้อน จ้อกะล้ำนะคะผักกาดจ้อนผักกาดดอกไอ้ของห้องก็ไอ้เขียวหางดอกเองเนาะ สับแล้วทุกคนเอ้ยเดือดบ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 ดอ้าว เสร็จแล้วเสร็จแล้วไอ้เขียวหางดอก มาเด้อกินข้าวกับยายวัน ยายวันจะกลับเสลียม บ้านบ้านยายเปิ้นเอิ้นเสลียมเนาะ ถ้าคนไทยเปิ้นฮ้องก็สะเดามันนี่เนาะเดี๋ยวก็จะลวกสะเลิมสักกำก่อน ขมๆแจ่มแหลมน้อยๆนะคะเนาะ จิ้นเขายังใส่ดีเนาะผักเขาก็ ขมเขาก็อดเอาเนาะ เหมาะ ยายวันชอบกินตอนใหญ่ๆ ปาดแล้วก็ลืนน้ำลายทุกคนเลย อืม สะใจ มาเด้อมาเด้อใครอยากกินข้าวกับมานะคะ กินข้าวกินข้าว แกงผักกาดจ้อน ใส่จิ้นควาย ไอเขียวหางดอก โอเคนะคะ นี่ โอเค